ตอนนี้เราอยู่กันที่เหมือนต่างจังหวัดนะ เรากำลังจะไป aquarium กันนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะมานะ ก็จะออกทางออกที่ 4 สถานีจูอบนะคะ แล้วก็เดินตรงไปประมาณ 300 เมตรนะ จะเจอ aquarium แล้วแต่ว่าตอนนี้เราจะกินข้าวกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไป aquarium กัน
I will never change, even if they start to hate on my name. Stay true to yourself.
โอเคค่ะ เราถึงกันแล้วนะคะที่ aquarium นะ ก็ตอนนี้เราต้องไปซื้อบัตรกันก่อนนะคะ ค่าบัตรมันจะอยู่ที่ประมาณ 33,000 วอนนะ ก็คูณ 30 เอานะ แล้วตรงนี้มันเป็นโซนที่เปิดใหม่นะ มันจะเป็นพวกหุ่นขี้ผึ้งเห็นปะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ซื้อบัตรนะคะ แล้วก็ขึ้นไปทางนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูพวกปลา แล้วก็พวกสัตว์ต่างๆกันนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ด้วยที่เปิดใหม่ ปะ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  นี่เราจะมาโซนอันนี้ก่อนนะ เป็นโซนแรกเพราะว่ามันอยู่ชั้นใต้ดินโซน Alive Star นะคะ มันจะเป็นตัวพวกหุ่นขี้ผึ้ง นี่ใครวะกังนัมปะใช่ไหมโอปะกังนัมสไตล์ <laughs> วินิ่มอ่ะเหมือนมือคนจริงๆเลยอ่ะดูน่ากลัว หน้าวอกไปหน่อยนึงนะเนี่ย นี่ อันนี้ชื่ออะไรนะ เออเลดี้กาก้า เต้นท่าแปลกๆเงี้ย <laughs> นี่เดี๋ยวมันจะมีพัดลมเปิดตรงนี้ปะ ทำไมลมมันไม่แรงอ่ะ ลมมันไม่เปิดอ่ะ อ๋อ นี่ มันเป็นเซ็นเซอร์ <laughs> มาริลีนมอนโรไง ที่เป็นกระโปรงเปิดกระโปรงเปิดอ่ะ โอ้ย ออกแล้ว งอ พี่อมต้องส่องใต้ล่างดิ พี่อมมองใต้กระโปรงดิ เห็นแล้ว อันนี้คือใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาเป็นไฮโซเหรอ หรือยังไงนี่จุดโฟโต้ อ๋อ เป็นคนนี้ ที่เห็นตามพวกรูปต่างๆ ไฮโซผู้ดีอังกฤษ เขาทำเหมือนนะจริงๆ ตัวเขานิ่มมากอ่ะ แบบนิ่มแบบเหมือนคนจริงๆอ่ะ
The whole world is my home. This country is my house. Everywhere I go, I see friends in the crowd. Just spread the love around everywhere you are, to everyone you see.
เขาไม่มอง กล้องเลย
All we need is love and affection.
ขอบคุณนะคะ
We don't need the money or the gold.
<laughs> เธอ เหมือนไหม เหมือนถ่ายรูปกับเขาไหม
And tomorrow will be about perfection.
อันนี้ใครอ่ะทำไมมันมีโหวตตรงนี้ด้วยอ่ะ น่ากลัวว่ะ พูดถึงแม่งน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย นี่จุดถ่ายรูป นี่เป็นโซนคาวบอย It's a cowboy It's a cowboy สงสัยต้องถ่ายรูปกับเขาแล้วแหละ
เออไปถ่ายรูปกับเขาหน่อย
เออ ถ่ายด้วยก็ได้ แม่งเจอทุกช็อตเลย มันเล็กอะ่ะ งั้นเราไปดูปลาเลยแล้วกัน
หมดแล้วใช่ป่ะ
ไปดูน้องปลาแล้ว ไปดูหมดแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะเดินดูเยอะไง แต่มันให้ออกทางเดิม งั้นเราขึ้นไปดูปลาเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ย น่ารัก นี่เราอยู่ชั้น2กันแล้วนะ คือลิฟต์มาจะเจอตรง aqua นะ แล้วเข้าทางนี้เลยไปดูปลา ไปดูสัตว์ใต้ท้องทะเล เราเดินเข้าไปได้เลยก็ได้มั้ง ว้ายเสื้อติดแล้วโซนแรก ปลาสิงโตปลาสิงโต เห็นปะ นี่ปลานีโม่ปลานีโม่
คานิโมคือที่ไทยก็มีนะ
อันนี้มันเป็นของเกาหลีไง ก็เป็นปลานีโม่เกาหลีได้ไหมล่ะ
ปลานิโมเกาหลีเหรอ่ะ
ปลานีโม่เกาหลีค่ะ
ไหนฮะโอ้โหแสงจ้ามาก
น้องคือปลานีโม่เกาหลีนะคะ เธอปลาอันนี้มันว่ายนิ่งๆอ่ะ
เออปลาอะไรอ่ะ
Big Scale
ลอรี่ฟิช
ลอลี่
เป็นพวก
นี่ชื่อปลา ไปดูตรงนู้นกัน ไปดู jellyfish กัน ไปดู jellyfish กัน บอกว่าตรงนี้เป็นปลาทูแม่กลองนะ
หน้าตาก็
หน้าตามันคือปลาทูเลย
ใช่มันคือปลาทูแม่กลองไง
น่ารักอ่ะ พอมองใกล้ๆก็ไม่อยากไปกินมันอ่ะ อันนี้อันตรายนะคะทุกคน อย่าเล่นกับแมงกะพรุนนะ นี่อย่าไปเล่นกับตัวนี้นะ
นี่แมงกะพรุนพิษใช่ไหม
แมงกะพรุนมีพิษ อันนี้แมงกะพรุนไฟใช่ไหม เป็นไฟ LED เปลี่ยนเอง แนทแนทแนท ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้งู
งูเหรอ เฮ้ย น่ากลัว
มันคือไอ้นี่
อันนี้คือตัวอะไร มันเป็นงูเหรอ มันออกมาจากทรายอ่ะ เออ เหมือนพยาธิเลยอ่ะ
ดูดิ
ดูดิ ดึงดุยดึงดุยอ่ะ มันอ้าปากแงบๆด้วยอ่ะ
มันจะกัดวะเนี่ย
แล้วมันก็ไม่ว่ายออกมาด้วยนะ มันอยู่อย่างนั้นเลยนะ เฮ้ย เราถึงอุโมงค์แล้ว อุโมงค์ปลาอ้าวนึกว่าจะยาวค่ะ สั้นค่ะ อุ้ย อุ้ยใต้ท้องทะเลลึกนะคะทุกคน นี่น้องกระเบนมา จะเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นน้องกระเบนไหม
ยิ้มมาเลยอ่ะ
มันยิ้มมาแล้วน้องยิ้มมาน้องยิ้มมา
กระเบนมาแล้ว
น้องกระเบนยิ้ม รวมๆแล้วนะชั้น2ก็จะเป็นพวกโซนปลาใช่ปะมีอยู่เท่านี้แหละแล้วก็เราจะไปโซนต่อไปกันนะ ไปดูโซนต่อไปว่าจะมีอะไรตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ปะ
I told Mike, give me something I could vent on, something that when it dropped, maybe I could pay the rent on. See, I'm just tired of being led on. The vision in my brain, something everyone go get fed on.
เพื่อนๆค่ะตรงนี้จะเป็นโซนของฉลามนะมันจะมีฉลามอยู่ 2-3 ตัวตรงเนี้ยมันเป็นฉลาม sand tiger shark นะ ฉลามเสือใครตกเข้าไปนี่นะ อิ่มเลยอะ
ตัวใหญ่มากนะครับ
ใหญ่เท่ากับเด็กแบบหลายๆคนอะ
นี่มันมาแล้วมันมาแล้วดูควันดูควัน
อุ้ยมันจะหันมาชนเราไหมอะ เพื่อนๆค่ะตรงนี้เป็นโทนที่เราอยากมาอีกอันหนึ่งนะมันเป็นแบบว่ามันเป็นฉากใหญ่ๆแบบเนี้ยเขาอาจบางครั้งมันจะมีพวกโชว์ใช่ไหม อันเนี้ยมันจะเป็นห้องโถงใหญ่เลยปลากระเบนเยอะมาก ปลากระเบนมาแบบ มาตลอดเวลาเลยดูดิ ปลากระเบนกัดไหมอะโอเคปะเดี๋ยวเราไปทางอื่นกันต่อ ตรงนี้เป็นโซนนี้นี่ที่เขาแบบว่าเอามือไปจับพวกปลาพวกหอยอะไรได้นะ นี่เห็นปะเห็นปะ น่ารักอ่ะหรือว่าใครจะมา Doctor Fish ก็ได้นะ Doctor Fish ที่แบบว่าปลามันตึบตึบตึบมืออ่ะขากำลังทำอยู่ให้ปลาตอดนิ้วเห็นปะ เฮ้ยปลาตอดนิ้ว
เป็นไงบ้าง
รู้สึกไงอ่ะ รู้สึกไงอ่ะ มันยิ้มยิ้มคืออะไร
ขาคุยกับกล้องหน่อยมันรู้สึกไง
เหมือนมีอะไรมาตุ๊บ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 อ่ะ อันนี้เป็นที่วัดน้ำหนักนะว่าเราจะเท่าไอ้ตัวนี้หรือเปล่า
กูพี่จำ100 โลเลยเหรอ
เฮ้ย <laughs> อยากรู้ทุกคนน้ำหนักเท่าไหร่กันอะขึ้นมากันให้หมดเลย
กูขึ้นไปคือ300เลยนะ
ดูดีว่าจะเท่าไอ้ตัวนี้หรือเปล่า
ตอนนี้พวกเรา6 คนรวมพลังกันนะฮะ
395 กิโล
1,500 โอ้โห
ใช่เหรอ
นี่ไงรอแล้วใช่
โห นี่มาแล้วมาแล้ว นี่น่ารักอ่ะนี่ใต้ล่าง น้องอุ๋ง องหาวนอนหงายลูก เฮ้ยเธอมาเล่นกับน้องอ่ะ
เฮ้ยมาเล่นกับน้องอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ยมันมีคนมองหน้า
มองแม่ง
น้องตัวใหญ่มาก มาเล่นกับเด็กวะ นี่ตรงนี้เป็นรอรัสเห็นปะนี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวใหญ่มากโห โอ้โหตัวใหญ่มาก ตอนนี้เราเข้าสู่โซนของ Penguin Village แล้วนะคะนี่เป็นสไลเดอร์เด็กๆกำลังเล่นสไลเดอร์กันอยู่ เดี๋ยวดูนะเป็นเพนกวินนะโอ้โหขึ้นเสาแล้วครับ ขึ้นหิน เด็กผู้ชายนี่ซนกันจริงๆนะ ถึงแล้วเพนกวินอันยองเด็กๆโอ้โหได้ดูใกล้ขนาดนี้ดูดิใกล้มากๆ มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
너만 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 딱 보 여
เธอตัวนี้มันมีพวกแรคคูนด้วยอ่ะแล้วก็มีที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆตัวนาคอ่ะนี่ไงน่ารักอ่ะดูทำไมมันอ้วนขนาดนี้อ่ะ ฮะเป็นแรคคูนที่อ้วนมาก
손을 꼭 잡아 오직 너뿐이야 하루 종일 너만 기다려도 좋아 Crazy 애타는 네 마음 I need
นี่เดี๋ยวเราเข้าแถวกำลังจะให้อาหารไอ้นี่กันอ่ะ แง่น้องอ่ะเหลือแต่ไส้อ่ะ น้องกินเร็วมากยังไม่ทันจะตั้งตัวเลยนี่เดี๋ยวให้น้องขาให้ นี่
ตา
ก็ใช่ไง
ตั้งตัวเลยอะ
จะถือหนีบเองก็ไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวดูเด็กให้เดี๋ยวดูเด็กให้
ได้อยู่แต่ว่า มันบึกอะน้องแดกอะ
ไอ้เหี้ยแนวนี้ ฮึบ เดี๋ยวโซนต่อไปเราจะไป Jungle หรือ Sky Farm ก่อน
แต่สกายฟ้า
งั้นไป Sky Farm ก่อนไหมเพราะว่าในนี้มันร้อนแล้วอ่ะ ไปสูดอากาศหนาวกันก่อนนะ ไป ข้างบนก็จะมีพวกแกะแพะอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ข้างนอกกัน โอ้แค่นี้ก็หนาวแล้วนี่คือการขึ้นบันไดที่สูงเชียวถึงแล้วหูอากาศ เฮ้ยข้างบนมีสวนน้ำเฮ้ยม้าแคะ นอนเป็ดห่าน หรือเป็ดห่านข้างบนน่ารักอ่ะแม่งนอนกกไฟกันหมดอ่ะรู้ป่าวว่าอันเนี้ยแยกแพะกับแกะไม่ออกตกลงอันนี้คืออะไร แพะหรือแกะแพะแกะ น่ารัก นู่นนเยอะกินเนื้อแกะกันไหม
มึงใจบุญอ่ะ
<laughs> กินเนื้อแกะจะได้อบอุ่นจับได้ไหมอ่ะ
ทำไมแก่บ้านเขาน่ารัก
เออ ดูดิเฮ้ยใหญ่ <laughs> เฮ้ยดูดีดิ ทรงผมเหมือนแบบว่าเหมือนมันดัดผมอ่ะอะ <laughs> กินของเก่าด้วย
ไอ้ขาดเลียนแบบ
<laughs> สรุปแล้วข้างบนก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรนะมันมีแค่แพะแกะม้าอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยงั้นเดี๋ยวเราลงมาดูข้างล่างกันต่อดีกว่าตอนนี้ถุงร้อนทำงานแล้ว มันร้อนจี่เลยอะป้าลงดูข้างล่างกันอย่าไปดู jungle แล้ว สรุปแล้วเข้ามาดูนะคะมันไม่ใช่พวกสัตว์พวกลิงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นพวกสัตว์แบบพวกยุนที่อยู่ในอเมซอนอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันแบบอย่างเงี้ยแปลกๆอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะเนี่ย มันเหมือนแบบอารมณ์เป็นสัตว์น้ำจืดเหรอพวกอเมซอน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวอะไรนี่จะบอกว่าที่นี่เขาจัดธีมตลกมากดูให้พวกปลาอยู่เห็นปะเป็นน้องเพนกวินสัตว์ป่าเนี่ยจัดธีมคนน่ารักอะ ดีงามอันนี้เป็นเลสอะไรเนี่ย
ไม่กินมันยาก
จริงเหรอ เออว่ะ ลงไปนี่ขาขาดเลยเนี่ย นี่ปลาซ็อกเกอร์บ้านเราใช่ปะ ดูดิดูหน้ามันดิ
ปลาจระเข้เหรอ
ไม่ใช่ปลาจระเข้
มันคืออะไรอ่ะ
อ่านออกแต่ไม่รู้คือปลาอะไร อย่าไปซูมหน้าน้อง
น่ากลัว
สรุปแล้วมีลิงค่ะ อ้าวมีนกด้วย
สรุปมีอะไรแน่เนี่ย
สรุปมีทุกอย่างค่ะเอ้ยลิงนี่ไงตัวเล็กเกาตูดเกาตูดเกาตูด เอาเกาขานี่ลิงอะไรอ่ะน่ารักอ่ะสรุปก็มีลิงนะคะ
นี่คือนกอะไรอ่ะ
นกหัวขวานเนาะ นกหัวยุ่ง meerkat meerkat เฮ้ยนี่ไงตัวจริงเนี่ยมันวิ่งเดินมาหาแล้ว
นี่สงสัยว่าเห็นคนเด็กถือของอ่ะ
ดูดิ เฮ้ยอยากเล่นด้วย
เหรอ
<laughs> น่ารักอะลงมาทางนี้ไหม ข้างบนตรงนั้นเป็นพวกของเล่นเด็กอะ
เขาจัดสวยมากเลยนะ
เราว่าโซนนี้สวยก็ตรงปลา
เขามีทางไอ้นี่ให้เด็กๆด้วย
มีทางลงสไลเดอร์เล่น ตัวอะไรอ่ะ
บีเวอร์ละอันเนี้ย
บีเวอร์ทำไมมันตัวใหญ่อย่างเงี้ย
เนี่ยบีเวอร์ใช่
ดีดีดีว่ายน้ำว่ายน้ำตอมแตม
ไม่รู้เห็นไหมครับ
นี่ไงนี่ไงว่ายน้ำแล้วตัวจริงมันทำไมมันอ้วนนะ
ตอมแตม
น้องอ้วนมากเลยอ่ะ อีน้องเนี้ยหนอกิ้งก่า
เขียวเลยครับ
เขียวขจีเลยค่ะปลาต่อ อันนี้กิ้งก่าพวกตระกูลกิ้งก่าไปดูตรงนู้นกันตัวอะไรอ่ะ เหมือนปลาไหล ฮะ จิ้งเหลนอยู่ในอเมซอนเหรอตัวปลอมมะเนี่ย
ตุ๊กแก โอ้ยเอ้ยสองหัวเหรอ
เอ้ยขยับได้ด้วย
เห็นไหมครับ
นี่ไงเมื่อกี้สไลเดอร์เมื่อกี้ก็จะลงมาตรงนี้
อ่า สไลเดอร์ก็จะลงมา
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ นี่สกังใช่ปะสกังตูดเหม็นเหรอแม่ลูกสี่เกาะกันอย่างนี้เกาะกันเป็นลิงเลย นี่ความหมายของเกาะกันเป็นลิงนะคะ หมดแล้วนี่ออกแล้วหมดแล้วจบที่โซนอเมซอนข้างนอกก็จะเป็นพวก gift shop ของฝากเราก็เดินกันครบหมดแล้วนะมันจะมีอยู่3โซนนะ3โซนแล้วก็มี3ชั้นด้วยใครอยากจะมาก็มากันนะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทำกันต่อเดี๋ยวว่ากันใหม่แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนะคะบ๊ายบาย เย้ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมียงดงแล้ว อันนี้ผ่านมาวันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ วันนี้เราจะมา shopping day กันนะคะ มันเป็นวัน free day เราจะไปช็อปอะไรดี ตรงนี้นะเมียงดงมันจะเป็นย่านช้อปปิ้งใช่ป่ะ มันจะเป็นแบบแหล่งรวมของทุกอย่าง คนที่แบบว่ามันจะมีพวกทัวร์มาลงก็มีนะ คนไทยก็มีนะแถวเนี้ย มันจะเป็นแบบที่ทุกคนต้องมานะคะ มันจะคล้ายๆสยามนะ มันจะแตกต่างเหมือนกับไอเนี้ย กาโรซูกิวแตกต่างกันนะ มันจะไม่เหมือนกันคนละแบบคนละแนวเลย อันนี้มันจะดูวัยรุ่นแฟชั่นแฟชั่นกว่า อันนู้นตรงนู้นมันจะเป็นแบบไฮโซไฮโซ ตรงนี้มันจะมีแหล่งของกินเห็นป่ะ เป็น street food แบบเนี้ย
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the
ใครอยากได้อะไรอ่ะ ตรงนี้มันมีครบเลยสากกะเบือยันเรือรบ <laughs> แม้แต่ของกินก็มี เราจะแวะสไตล์นันดากันก่อน นี่หุ่นขี้ผึ้งเมื่อวานเอากลับมาด้วยเห็นปะ <laughs> ยังไม่ได้หุ่นขี้ผึ้งต่อ เฮ้ยวันนี้อากาศดีมาก อากาศแบบไม่ต้องติดลบอ่ะ
Take me away to a much better place. Yeah, we could run away. Yeah, we could go today. Just take me away, where we all feel the same, where we all feel okay.
หมดไปแค่อย่างเดียวเองยังไม่ได้รองเท้าเลยอ่ะ
I don't wanna stay down.
มันก็มีแต่ของผู้หญิงทั้งนั้นแหละค่ะ ผู้ชายอดนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีเมียงดงเลยอทอที่ 6 อย่าลืมดูสายนะ แล้วเพราะว่ารถไฟฟ้าที่เกาหลีมันจะมีสายบอก สายสีส้มสีฟ้าสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย อย่าลงสายพอ โอเคสำหรับใครที่อยากจะมาเกาหลีหรือว่าอยากจะมาช้อปปิ้งนะแนะนำให้มาที่เมียงดงนะ หรือว่ากาโรซูกิวก็ได้นะคะ แล้วก็ใครอยากจะกินบรรยากาศแบบว่า ชิลๆอะไรเงี้ยก็แบบพยายามไปนอกเมืองก็ได้เนอะโอเค วันนี้ไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย
I'm okay, I'm okay, yeah.
I've been running long enough, think it's time now for me to face it all. Every second going by, I'm losing time now. It's time you take it on. I've been running long enough, think it's time now for me to face it all. Every second going by, I'm losing time now. It's time you take it on.
To the verse, back to the curse. Hit me where it hurts. Everyone's the worst. I only got myself, I don't need any help. Already been through hell, I know that you could.